ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Ohm.PHETYONT จะมาเสนอ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์เพียงหมื่นนิดๆเองนะครับ สีขาว ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ไฟหน้า เป็นแบบ Multi Reflector นะครับ พร้อม Daylight มีไฟตัดหมอก เครื่องยนต์เป็นเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ หมื่นนิดๆ ยางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปี สิบเก้า นะครับ ดอกเต็มๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ภายในตัวนี้พวงมาลัยเป็น มัลติฟังก์ชัน นะครับ พร้อมจอ ดี วี ดี ระบบ Navigator สามารถต่อบลูทูธได้นะครับ แอร์เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ นี่ ดูเลขไมล์ครับ หมื่นเจ็ด เองครับ ใหม่มากๆครับคันนี้ อ่า เราไปดูข้างหลังนะครับ ความกว้าง เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้า ดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังมีพนักเท้าแขนนะครับ แอร์นะครับ มีนะครับ ข้างหลังสองช่องนะครับ พร้อมหัวเกี่ยวนะครับ เวลาซื้อของนะครับ สามารถเกี่ยวได้นะครับ กว้างขวางมากครับ อันนี้อ่ะ เดี๋ยวเราดูช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่างใหม่กิ๊บกิ๊บคันนี้ หืม เป็นยังไงครับ ไม่หมื่นโล หมื่นเจ็ดนิดๆนะครับ อ่ะ มาดูรอบตัวรถอีกทีนะครับไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ สภาพดีมากๆครับคันนี้ อ่า เครื่องยนต์ราคาคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง แปด แปด สาม สอง แปด นะครับ Ohm.PHETYONT ยินดีให้บริการครับผม หรือจะมาดูเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ ที่นี่มีหลายรุ่นมากๆเลยนะครับ นี่ Revo Fortuner นะครับ Fortuner เรามีเยอะมากนะครับ สีขาว สีดำ ที อาร์ ดี ตัวท็อปมีหมดนะครับ เข้ามาดูได้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ